ความกระตือรือร้นจะถูกถ่ายทอดจากแหล่งกำเนิดสู่ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเขา หากท่านเปี่ยมไปด้วยพลังงานอันมหาศาลแห่งความทะเยอทะยาน ผู้ใดก็ตามที่อยู่ภายใต้รัศมีของตัวท่านจะสัมผัสถึงมันได้ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Divergent Edu Podcast Podcast สำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเอง รักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ขออภัยท่านที่รอรับฟังอยู่ ต้องใช้เวลานานมาก เพราะว่าผมติดสอบปลายภาค จึงจำเป็นจะต้องพักการอัด Podcast เอาไว้ก่อน ถ้างั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะเข้าสู่บทที่เจ็ด บทที่มีชื่อว่าความกระตือรือร้น ก็บอกความกระตือรือร้นคือสภาวะจิตที่กระตุ้นหรือเร่งเร้าให้เราลงมือปฏิบัติ ผู้นำที่ดีหรือผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยทุกคนเขารู้จักวิธีกระตุ้นความกระตือรือร้นภายในจิตใจของคนอื่นๆ ไม่ใช่แค่ของตัวเขาเอง มันสามารถติดต่อกันได้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ของผู้นำ เพราะมันคือหัวใจของการพูด หัวใจของการชักจูงคน หากท่านเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ท่านจะรู้สึกว่าไม่มีงานใดเลยที่ลำบากหรือเบื่อหน่าย และท่านสามารถทำงานได้ในระยะเวลาที่ยาวนานโดยปราศจากความเหน็ดเหนื่อยหรือความอ่อนเพลีย ความกระตือรือร้นนั้นจะให้พลังแก่ร่างกายในทุกส่วนของท่าน จนท่านสามารถที่จะรู้สึกสบายยามพักผ่อนหลังจากเสร็จงานแล้ว มันคือพลังที่มีชีวิตชีวาที่ท่านสามารถควบคุมและเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ หากท่านปราศจากมันเสียแล้ว ท่านก็จะเปรียบเหมือนถ่านไฟฉายที่ไม่มีพลังงานไฟฟ้าอยู่นั่นเอง การปราศจากต้นทุนในชีวิต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมของท่าน ท่านอาจมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานในสิ่งที่ท่านไม่ได้ชอบ ตัวท่านเองนั้นไม่สามารถเลือกที่จะทำได้ เนื่องจากสถานการณ์นั้นบังคับท่าน แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ภายใต้การบังคับของท่าน ก็คือการไม่ยับยั้งความกระตือรือร้นในตัวท่าน เพราะว่าไม่มีใครหรือสถานการณ์ใดๆจะมายับยั้งไม่ให้ท่านมีความกระตือรือร้นได้ ท่านจะต้องตัดสินใจนำมันมาบรรจุลงในเป้าหมายที่สำคัญแน่นอน ในการสร้างลักษณะนิสัยภายในตัวท่าน ความสุขนั้นเป็นเพียงเป้าหมายสุดท้ายของความพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคือสภาวะของจิตที่สามารถรักษาเอาไว้ได้ด้วยความหวังว่าเราจะบรรลุความสำเร็จ ความสุขนั้นอยู่ในอนาคตเสมอ และไม่เคยอยู่ในอดีต เมื่อเราได้กระทำตามจนสำเร็จตามหวังแล้ว ความสุขที่มีก่อนหน้านี้ มันก็จะหายสิ้นไป คนที่มีความสุขคือคนที่ใฝ่ฝันถึงความสำเร็จอันสูงส่งที่ยังบรรลุไปไม่ถึง และรักษาความทะเยอทะยานเอาไว้ภายในตัวของเขาอยู่เสมอ ดังนั้นการเก็บเกี่ยวความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในระหว่างทาง คือหนทางในการสร้างความสุข การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ก็ย่อมจะต้องมีเป้าหมายระยะสั้นให้มากขึ้นเท่านั้น เพื่อท่านจะได้รับความสุขในการบรรลุเป้าหมายในแต่ละขั้นไปเรื่อยๆ มีครั้งหนึ่งผมอ่านเจอกระทู้ในพันทิป เขาบอกว่าเขาหมดไฟครับในการทำงาน เพราะว่าไม่ว่าจะทำงานดีแค่ไหน และแสดงสปิริตในที่ทำงานมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็นความสามารถของเขาเลย เขาต้องการให้หัวหน้ายอมรับและเห็นคุณค่าของผลงานของเขาสักที ดังนั้นเชื้อเพลิงภายในตัวของเขามันจึงขึ้นตรงกับความคิดของผู้อื่น แทนที่จะเห็นคุณค่าแห่งความศรัทธาแห่งความเชื่อมั่นภายในตัวของเขา ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้น คือการปูเส้นทางสร้างคุณลักษณะนิสัยอันสำคัญให้แก่ตัวเขาเอง เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่สำคัญแน่นอน คำถามคือ แล้วตัวเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นได้อย่างไร จริงๆแล้วมันคือพลังอำนาจที่เกี่ยวพันฮะ มันคือพลังอำนาจที่สืบเนื่องจากการที่ท่านนั้นเชื่อมั่นในตนเอง และมีเป้าหมายที่สำคัญแน่นอน โดยมันจะต้องใช้ความคิดริเริ่มและจินตนาการมากพอสมควร อย่างตัวอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อครู่ การที่คนคนหนึ่งที่หวังแต่เพียงให้หัวหน้างานในลำดับที่สูงกว่าตนนั้นเห็นถึงความสำคัญของผลงานของเขาที่ได้กระทำมันขึ้น จนเกิดอาการที่เรียกว่าหมดไฟนะฮะ ทั้งๆที่มันคือสิ่งที่เขาต้องกระทำนะฮะ แม้จะมีคนเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม มันคือคุณสมบัติของผู้นำที่จะต้องมีกันทุกคน ซึ่งเราก็ได้กล่าวกันไปแล้วในบทที่ห้า ในเรื่องของความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำ นอกจากนี้มันยังเกี่ยวพันกันไปถึงบทที่หก เขายังคงปราศจากจินตนาการในการสร้างแผนการที่จะให้ผู้บริหารระดับสูงได้มองลงมาเห็นเขาอย่างโดดเด่น เพราะมันคือหน้าที่ของเขาที่จะต้องเป็นผู้สร้างแผนการทำให้คนรู้จักเขา จะต้องเป็นผู้สร้างความบังเอิญให้เกิดขึ้น เมื่อบุคคลที่ซึ่งท่านต้องการที่จะให้เห็นได้หลงเข้ามาในรัศมีแห่งความกระตือรือร้น ในรัศมีแห่งคุณสมบัติที่ต้องตาต้องใจด้วยแผนการของท่าน ก็จะทำให้เขาผู้นั้นสะดุดตาเข้ากับตัวท่านทันที เหตุที่ไฟแห่งความทะเยอทะยาน ไฟแห่งความกระตือรือร้นนั้นมอดดับไปเป็นช่วงๆ มันเกิดจากการเติมเชื้อเพลิงที่ผิดรูปแบบ การเติมเชื้อเพลิงที่ขึ้นตรงต่อผู้อื่น แทนที่จะเป็นการเติมเชื้อเพลิงด้วยแรงแห่งปรารถนาของตัวท่านเอง หากท่านต้องการลักษณะนิสัยนี้ ท่านต้องได้มัน จากการฝึกฝนด้วยตัวของท่าน ท่านจะพบว่าท่านนั้นเป็นเจ้าของพลังงานนี้มาโดยตลอด ความกระตือรือร้นนั้นสามารถติดต่อกันได้ และมันมีอิทธิพลต่อทุกๆคนที่อยู่ในรัศมีของมัน หากท่านได้เฉียดเข้าไปใกล้ผู้ที่มีความทะเยอทะยาน ท่านจะรู้สึกถึงมันได้ ท่านจะรับรู้ถึงพลังงานอำนาจ ถึงการพูด การแสดงท่าทาง สภาวะจิตใจ น้ำเสียง แห่งความตื่นตัวของผู้ที่เป็นเจ้าของพลังงานอำนาจนี้ มันคือวิธีการที่ผู้นำนั้นจะสามารถชักจูงผู้ตามให้กระทำตาม หรือกระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้นเป็นวงกว้างออกไปได้ คงไม่มีใครต้องการผู้นำที่เหี่ยวเฉา ผู้นำที่อ่อนปวกเปียก และไร้ซึ่งไฟภายในตัว ความคิดจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับการกระทำ มันต้องกลมกลืนกันเป็นอย่างดี มันคือหลักการทำงานของพลังงานอำนาจนี้ จึงจะมีอำนาจจูงใจคนให้คล้อยตามแนวคิดของท่าน หนังสือเล่มนี้ได้ให้ทริคในการขายสินค้ากับพนักงานขายอีกด้วยนะฮะเขาบอกว่าท่านไม่ควรกระทำการฝ่าฝืนกฎมูลฐานที่สำคัญที่สุดของการเดินตลาด โดยการเน้นชัดถึงวัตถุประสงค์ของการที่จะมุ่งเอาประโยชน์ของท่านเพียงฝ่ายเดียว โดยที่ท่านนั้นมิได้อำพราง และแสดงให้เห็นว่าประโยชน์ที่ท่านได้รับนั้นเป็นเพียงประโยชน์ทางอ้อมเท่านั้น ท่านจะต้องแสดงสปิริตและแสดงให้เห็นว่าท่านมีความกระตือรือร้นที่จะรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าของผู้มุ่งหวังของท่านเอาไว้ให้ได้ดีที่สุด เพราะกฎมูลฐานตามธรรมชาตินั้นไม่มีผู้ใดที่จะสนใจเรื่องของคนอื่นไปมากกว่าเรื่องของตนเอง ข้าพเจ้ามิได้พยายามละเมิดสิทธิเสรีภาพของท่าน ข้าพเจ้าให้ความเคารพอย่างเต็มที่ต่อความเป็นนักคิดและความเฉลียวฉลาดของท่าน แต่ข้าพเจ้าเกรงว่าท่านอาจจะมองข้ามกฎเกณฑ์ที่สำคัญเหล่านี้ ถ้าหากข้าพเจ้านั้นไม่ได้มีการเน้นที่หนักแน่นพอ ดร.นโปเลียน ฮิลส์ได้ย้ำให้เราอ่านประโยคเดิมซ้ำๆถึงห้ารอบด้วยกัน คือประโยคที่ว่าไม่มีใครที่จะแสดงออกมาด้วยคำพูดหรือการกระทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อของตนเอง และถ้าหากเขาฝืนกระทำมันลงไป มันก็เท่ากับเป็นการแสดงความไม่เข้าท่าของคนที่ไร้ความสามารถในการจูงใจคนนั่นเอง เพราะแม้แต่ตัวเองก็ไม่สามารถทำให้ตนเองนั้นเชื่อถือตนเองได้ หนังสือเล่มนี้ส่วนใหญ่จะกล่าวไปในกฎของธรรมชาติ หรือกลไกของธรรมชาติ เมื่อท่านเพาะปลูกสิ่งใดไปท่านก็จะได้รับผลผลิตเป็นสิ่งนั้น และไม่มีทางที่จะได้ผลผลิตเป็นอย่างอื่นเลย ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จะมุ่งเน้นไปทางปรัชญาที่ใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญา ดอกเตอร์นโปเลียนฮิลส์บอกว่ามันเป็นอย่างเดียวกันกับนาฬิกาปลุกฮะ ย่อมจะปลุกท่านไม่ได้ หากท่านไม่ยอมฟังมัน และไม่ได้ต้องการที่จะลุกขึ้นมาตามวันเวลาที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้อย่างจริงจังมากพอ แม้ท่านจะรู้ แต่หากท่านไม่นำไปปฏิบัติ หรือนำสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้นี้ไปใช้ มันก็ไม่เกิดผล มันเป็นสิ่งที่ตัวท่านจะต้องสำรวจและกระทำมันด้วยตนเองทั้งนั้น ดอกเตอร์นโปเลียนฮิลได้กล่าวถึงวายร้ายทั้งเจ็ด เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของคนเรา มันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนอยู่ภายใต้จิตใจของมนุษย์ มันแอบแฝงอยู่ในตัวเรา และตัวเราเองเท่านั้นที่จะสามารถเป็นผู้กำจัดมันออกไปได้ ข้าพเจ้านั้นรู้จักถึงความอ่อนแอของท่าน เนื่องจากข้าพเจ้ารู้จักความอ่อนแอของตัวข้าพเจ้าเอง มันคือความจริงพื้นฐานที่เกิดขึ้นจากความรุ่งโรจน์และความตกต่ำในชีวิตของข้าพเจ้าถึง ยี่สิบ ปี เพราะข้าพเจ้าได้พิสูจน์มันมาเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกครับคือความใจแคบ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำลายมิตรภาพ เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นปิดกั้นหนทางอันเป็นประโยชน์แก่ตัวท่าน สอง คือความโลภและความพยาบาทนะสิ่งนี้มาด้วยกัน ความโลภคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ครอบครองแต่เพียงผู้เดียว และส่วนความพยาบาทที่มาควบคู่กันกับความโลภนั้นคือ ความไม่พอใจนะและการต้องการที่จะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนเท่านั้น ลำดับที่สามคือความอิจฉา ลำดับที่สี่ที่ห้านั้นมาพร้อมกัน คือความเห็นแก่ตัวและความหวาดระแวง ทั้งสองสิ่งคือการสร้างอุปสรรคให้แก่ตนเอง เพราะเป็นการทำลายกลุ่มอภิจิตโดยตรง ด้วยการมุ่งเน้นเห็นแต่ถึงประโยชน์ส่วนตน และความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน มันก็ย่อมหมดหวังในการสร้างกลุ่มอภิจิตให้ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ลำดับที่หกคือความไม่ซื่อสัตย์ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการผัดวันประกันพรุ่ง น้อยคนที่จะกล้าตั้งชื่อเช่นนี้ เพราะว่าการไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ก็ไม่ต่างอะไรกันกับการผัดผ่อนเลื่อนมันออกไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นนิสัย และไม่สามารถควบคุมตนเองได้ มันคือบ่อกเกิดแห่งความล้มเหลว และอันดับสุดท้ายคือความปรารถนาทางกามที่รั้งไม่อยู่ ทั้งเจ็ดนี้คือศัตรูที่แฝงกายอยู่ในจิตใจของท่าน มันจะเจริญเติบโต หรือมันจะย่อยยับไป มันก็สุดแท้แล้วแต่แต่ตัวท่านเอง แต่จงอย่าหลงลืมไปว่า ไม่ว่าท่านจะประสบความสำเร็จมากเพียงใดก็ตาม มันสามารถกลับคืนมาได้เสมอ สรุปสุดท้ายก็คือความกระตือรือร้นนี้คือลักษณะนิสัยฮะที่จะต้องฝึกฝนทำให้มันเป็น กิจวัตรจนมันกลายเป็นความคุ้นชินความเคยชินขึ้นมา ให้เราเป็นคนที่มีความกระปรี้กระเปร่าเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและจะต้องเติมพลังเชื้อเพลิงมันอย่างถูกชนิดจากพลังอำนาจของบทที่หนึ่งถึงบทที่หก ที่ได้กล่าวไปข้างต้น เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ก็เป็นบทเล็กๆหากท่านใดที่รับฟังแล้วยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปรับฟังในบทก่อนหน้านี้ได้หรืออย่างน้อยๆก็ย้อนไปรับฟังบทที่สามสักหนึ่งบทก่อนก็ได้นะครับในบทต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของการควบคุมตนเอง ก็คือบทที่แปด ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่ติดตามรับฟังกันมาจนถึงเกือบครึ่งทางของ Laws of Success หรือปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จ วันนี้ผมก็ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ